เอ้ย นี่เนี่ย แล้วเกาะสวนแห่งหนึ่ง จะพากมั่วทำไมเนี่ย เออ เฮ้ย มัน เอ้ย เฮ้ย กินข้าวอาหารดีกว่า เอ้ย เฮ้ย ฉันต้องไปออกไปทำงานอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปไป แม่หนู โอ้ย ให้เช็ดปากด้วยสิคะ เออ เอ๊ะ แค่นี้ดูก็เช็ดปากได้สิเนาะ ไอ้ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ไอ้ พ่อไอ้ตัวไอ้เจ้ย เฮ้ย เฮ้ บอกจะมีคนใหญ่คนโตจะมาหรอกฮะ เอ๊ะ จะมีคนใหญ่คนโตใครอะ นั่นนะ ไม่มีอะไรหรอกอ่ะ เฮ้ย ฉันน่ะเบื่อที่จะทำงานจริงๆ ไม่มา มา ไม่มา มา โอ้ย เฝ้าลาดตระเวนดีกว่า ลาดตระเวนดีกว่า รู้แจ้งไงบ้างนะฮะ เฮ้ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คุณเป็นชายเหรอเจ้าคะ เฮ้ย เอานี่ไป ให้ฉันทำไมเหรอ ไปต้อนรับเขา เย้ย อย่าทำอะไรเขา เป็นคนใหญ่คนโตเลยเชียวนั่นเนี่ย ได้ค่ะ ได้ค่ะ จะไม่ทำอะไรหรอกค่ะ ไปดูแลเขาเถอะ อ่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ เฮ้ย เธอน่ะ มาทำไมที่เนี่ย ฮะ นี่จะพากมั่วไปไหนอ่ะ เอ้ย เอ้ย พวกเราเนี่ย มีอะไรดีๆเลยเนาะ เฮ้ย ไม่มีอะไรดีเหรอเจ้าคะ เฮ้ย ฉันเบื่อเลย เฮ้ย แม่หนู ฮะ เธอไม่เหมาะกับทำงานนี้เหรอนะ เอ๊ะ อะไรหรอคะ จะไม่เหมาะยังไงอะ เฮ้ย เธอน่ะ ไม่ควรทำงานนี้นะ เพราะเธอยังเป็นเด็กอยู่ ถ้าฉันไม่ทำ ฉันก็ต้องโดนเฆี่ยนจนตายสิคะ เออ เอ้ย ฉันต้องทำงานสิคะ ไม่มีเวลาในเสียเวลาหรอกค่ะ เข้าใจไหมคะ ฉันไม่อยากจะเสียเวลาหรอกนะ เอ้ย รอนี่นะ เดี๋ยวฉันไปจัดการเลย อ่ะ คุณจะจัดการเลยคะ เอ้ย ทำไมเธอน่ะ เจ๊ แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ ฉันก็คือเป็น เฮ้ย เมืองนี่ติดกับทะเลน่ะ เอ๊ะเหรอคะ และเธอล่ะ มีคนที่รักไหม เออ ไม่มีค่ะ โอเคค่ะ เอ้ย ฉันก็อยู่ในป่านี่มาตั้งนานแล้วนะ ฮะ เอ้ย เอ้ย แล้วก็จบมังงะตอนนี้ โอเคค่ะ